ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ BMW ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ F450 GS Adventure Touring ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวรถคอนเซปต์ในงาน EICMA Show 2024 ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ 5 ถึง 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 และจากตัวรถคอนเซปต์นั้นสื่อมวลชนต่างประเทศเห็นแล้วก็บอกชัดเจนว่ามันคือคอนเซปต์ที่ถูกพัฒนาเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมออกวางจำหน่าย แล้วก็มีการคาดการณ์ว่า จะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดในช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 และล่าสุดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม F450 GS ก็ถูกจับภาพได้ขณะทดสอบบนท้องถนนในเขตเมือง ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า BMW จะเปิดตัวกันในช่วงเดือนไหน เดือนนี้หรือเดือนหน้า สื่อมวลชนของอินเดียมีการประเมินราคาค่าตัวครับว่า อยู่ระหว่าง 160,000 ถึง 180,000 บาท นี่คือราคาที่อินเดียนะครับ ถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ประมาณการได้ว่าจะอยู่ที่ 350,000 บาทบวกลบ ย้ำนะครับว่า ถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย F450 GS จะมีราคาประมาณ 350,000 บาทบวกลบ ในช่วงที่ผ่านมา G310R มีราคาอยู่ที่ 265,000 บาท ขณะที่ G310 GS 285,000 บาท ซึ่งเป็นการปรับราคาแบบก้าวกระโดดขึ้นมาจากเดิมกว่า 100,000 บาท ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้มันขายไม่ถึง 200,000 บาทด้วยซ้ำไป ยอดขายของ G310R ในปี 2567 ทำได้ 15 คัน ขณะที่ G310 GS ขายได้ 14 คัน ก็จะเห็นได้ว่าขายได้ค่อนข้างน้อย ถ้าเปรียบเทียบกับ Triumph Speed 400 และ Scrambler 400X ยอดขายจะแตกต่างกันมากมายหลายสิบเท่าตัว สำหรับ F450 GS นั้นใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง Double Cam 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ 450 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 48 แรงม้า คันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire พร้อมโหมดขับขี่ หน้าจอเป็นแบบ TFT ขนาด 6.5 นิ้ว เชื่อมต่อกับมือถือด้วย BMW Connectivity เป้าหมายในการออกแบบเจ้า F450 GS ในครั้งนี้ BMW ต้องการให้มันมีความคล่องตัวสูง หลายชิ้นส่วน ไล่เบา เริ่มจากฝาครอบวาล์วทำจากแมกนีเซียมอลลอย ฝาครอบเครื่องยนต์ซ้ายขวา ก็ทำจากแมกนีเซียมอลลอยเช่นกัน น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ 175 กิโลกรัม ไม่รวมของเหลว โครงสร้างตัวถังเป็นโครงถัก หรือ trellis frame upside down หน้า ปรับได้ทั้ง 3 จุดเต็มรูปแบบโช้คอัพหลังเดี่ยว ดิสเบรกหน้าของ Brembo 4 ลูกสูบ ดิสเบรกหลังของ ByBre 1 ลูกสูบ วงล้อหน้าขนาด 19 นิ้ว วงล้อหลัง 17 นิ้ว เป็นซี่ลวดแทงข้าง พร้อมยาง tubeless สเปคละเอียดของตัวรถ จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เรื่องราวของ BMW กับการเปิดตัว F450 GS จะเป็นช่วงเวลาไหน เดือนนี้ เดือนหน้า หรือเดือนต่อไป อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ